สวัสดีค่ะ ปกติหลายๆคนก็อาจจะได้รับลิงก์แปลกใหม่นะคะ ซึ่งแค่พอกดเข้าไปในลิงก์ก็สามารถจะโดนแฮ็กได้เลยค่ะ และทั้งมือถือ ทุกข้อมูลในมือถือก็จะโดนแฮ็กไปด้วย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยนะคะ ทีนี้ก็จะมามีปัญหาว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าลิงก์ที่เราได้รับมาสามารถกดเข้าไปดูได้และปลอดภัย หรือจะแฮ็กมือถือของเรา วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคก็มีแอปพลิเคชันมาแนะนำอันหนึ่ง ซึ่งคุณจะต้องดาวน์โหลด และจะสามารถเช็คลิงก์ได้ว่าปลอดภัยไหม หรือเป็นแฮ็กค่ะ อย่างแรกเราจะกดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ เราจะกดเข้าไปตรงลิงก์ที่เขามีให้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกดวางลิงก์ตัวเองโดยการกดเข้าไปที่ลิงก์เก่าก่อนค่ะ แล้วก็ลบทิ้งนะคะ แล้วก็เอาลิงก์ที่เราได้รับมาเพื่อที่จะต้องการจะเช็คมาวางไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกดไปที่ Check Status ค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าตรงนี้ก็เขียนคำว่าโอเค ซึ่งแปลว่าลิงก์นี้เนี่ยปลอดภัยและสามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นโอเคและขึ้นอย่างอื่น ซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอม ก็แสดงว่ามีสิทธิ์ว่าลิงก์นี้จะเป็นอันตรายต่อมือถือของคุณและแฮ็กข้อมูลของคุณได้สูงมากเลยค่ะ นอกจากนี้ถ้าลิงก์ที่คุณได้รับมาถูกย่อไซส์ขนาดทำให้คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าลิงก์นั้นเป็นอะไร ก็แค่กดไปที่ Unshort ค่ะ หลังจากนั้นลิงก์ก็จะเป็นแบบยาวนะคะ หรือว่าแบบ Original ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณยังสามารถกดลูกศรลงมาเพื่อที่จะเลือกเบราว์เซอร์ที่คุณต้องการจะไป browse ได้ค่ะ พอเลือกเบราว์เซอร์ที่คุณต้องการแล้ว คุณก็จะสามารถ browse ได้อย่างปลอดภัยค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้มีชื่อว่า ยู อาร์ แอล Check ค่ะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทาง Google Play Store เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักหลายๆคนจะได้ไม่โดนมือถือแฮ็กค่ะ ขอบคุณค่ะ